สวัสดีค่ะมื้อนี้วันที่ 3 มีนาคม 2564 กำลังสิลากพ่วงรถไถคันนี้ไปส่งลูกค้าอยู่บ้านหนองชุมแสง ตำบลหนองใหญ่ อำเภอหนองกุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ลูกค้าเพิ่นสั่งเป็นแบบล้อเดี่ยวดั้มได้ แล้วก็ลูกค้าเพิ่นก็จะให้ใส่บันไดกับหมวกแบบนี้ละค่ะ แล้วก็สีตามนี้ สเปคของพ่วงรถไถคันนี้ก็กว้างอยู่180ค่ะ แล้วก็สูงเมตรหนึ่งยาว3เมตรเบิ่งช่วงล่างเด้อค่ะ ช่างบอยเพิ่นก็จะใส่เป็นเพลารถกระบะนิสสันค่ะ แล้วก็จะใส่แชสซีเป็นร่าง3กับร่าง4ให้ก็เป็นยางเปอร์เซ็นต์ค่ะ แต่สภาพดีใช้งานอีกโดนค่ะ แล้วก็จะเป็นกระทะไม้เปิดได้3ทางคือเก่าเด้อค่ะมื้อนี้กะฝนตกเนาะค่ะเนาะก็เลยออกมาซ่า ลูกค้าคนใดสนใจติดต่ออูช่างบอยเด้อค่ะ 0623417441 อูช่างบอยตั้งอยู่บ้านหนองโน ตำบลวังยาว อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามค่ะ ลูกค้าคนใดสนใจกะโทรมาสอบถามช่างเพิ่นได้เด้อค่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้อลากค่ะ อันคันนี้มันดำได้ค่ะ แต่ว่าอันนี้บ่ได้ดำให้เบิ่งเนาะเดี๋ยวเราไปชมคลิปตอนไปถึงบ้านลูกค้าเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ ลูกค้าเพิ่นเอารถไถมาใส่เบิ่งเด้อค่ะ ของลูกค้าเป็นคูโบต้า เสร็จแล้วค่ะ คลิปหน้าเจอกันหนองบัวลำภูค่ะ